กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ฝากตัวให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เอามาดากัดน้ำหน่อย บ้วนบ้วนปากก่อน โอ้แลนจนเมื่อยก็มองไหมคุณ ยายเสือเปียกเด้อ กดไลค์ให้น้องมาด่าในเร็ว
ปากตัวใหญ่ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
ยิ้ม
เย็นสบายไหม
เบา